ครับสวัสดีครับผมเอกจากนาทองฟาร์มนะครับวันนี้มาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับอาหารครับเพลินช่วงนี้ช่วงสถานการณ์ไม่ค่อยได้กลับฟาร์มเท่าไหร่แล้วก็วันนี้ได้กลับมาแล้วเพลินอาหารที่ฟาร์มหมดวันนี้ไปซื้ออาหารมารู้สึกว่าโอ้อาหาร ราคามันขึ้นสูงมากครับจากที่เคยซื้อนะ ครับตรงนี้ก็มาเก็บทำความสะอาดบ่อใหม่ เพลินช่วงไม่อยู่มีช่วงฝนตกพอดี ก็เคลียร์บ่อออกไป แล้วก็มีคอกเพิ่มมาใหม่ อีกสองคอกอีกสองแม่ ในชุดพ่อพันธุ์ อันนี้ชุดหนูสองเดือนฮะ ก็ทำความสะอาดพื้น ทั่วไป ครับผมตรงนี้ก็มาเคลียร์บ่อมาเคลียร์อะไรแล้วก็เพิ่นอาหาร อาหารชุดอ่าอาหารที่เป็นชุดพ่อแม่พันธุ์หมดพอดี ตัวนี้ เอราวัณครับ โปรตีนสิบสอง อันนี้ใช้กับชุดพ่อแม่พันธุ์นะซึ่งเมื่อก่อนผมซื้อตั้งแต่ราคาประมาณอ่าสองร้อย สองร้อยสามสิบ ซึ่งตอนนี้ที่ไปซื้อล่าสุดโดนไปสองร้อยแปดสิบเข้าไปแล้วครับผม จากสองร้อยสามสิบขึ้นมาเป็นอ่าสองร้อยห้าสิบกว่าบาทหรืออะไรเนี่ยแล้วตอนนี้มันไปอยู่ที่ราคาสองร้อยแปดสิบบาทแล้วครับซึ่งมันก็คือเป็นต้นทุนสำหรับเราเลยที่เออเราเลี้ยง หนูอย่างเงี้ยครับแล้วก็ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ด้วย หนูออกน้อยรายได้เราอาจจะไม่ค่อยมีเข้ามาแล้วต้องมา ใช้ต้นทุนกับต้นทุนที่มันแพงขึ้นจากสถานการณ์ อะไรเงี้ยครับซึ่ง ก็ไม่รู้เป็นการ ฉวยโอกาสของเอ่อคนที่ผลิตอาหารพวกนี้หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะแต่ผมไม่แน่ใจทีนี้เราก็มาเอ่อ เราก็มีวิธีก็คือของเราก็คือสามารถหา อะไรก็ได้ที่หนูมันกินได้ครับส่วนใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่หนูจะกินได้เป็นไม่ว่าจะเป็นหญ้าผลไม้ต้นไม้อย่างวันนี้ของผมก็ เตรียมพวกหญ้าเนเปียมาละ เพราะผมปลูกไว้เป็นดงอยู่เหมือนกันวันนี้มีเวลาก็เดี๋ยวจะเสริมพวกหญ้าเนเปียเข้าไปแล้วก็ของผมมันจะมีพวกมะม่วงมะม่วงช่วงนี้ ช่วงนี้มีพวกมะม่วงสุกมันหล่นลงมา ก็สามารถให้ได้นะครับพวกมะม่วงพวกอะไรพวกนี้แต่มะม่วงสุกบอกเลยว่าไม่ค่อยแนะนำนะครับให้ได้บ้างเป็นบางครั้งมะม่วงสุกเพราะว่ามันจะทำให้หนูเราขี้มันเหลวครับขี้มันเหลวแล้วอ่า เวลามันวิ่งอะครับวิ่งในนั้นมันจะเหยียบขี้เหยียบอะไรมันจะเลอะเทอะครับทำความสะอาด ทำความสะอาดยาก แล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วยก็ให้บ้างได้บางครั้งแต่ไม่ต้องให้มากครับแล้วก็อย่างพวกหญ้าพวกอะไรให้ได้เลยช่วงนี้ สลับกับหัวอาหารไปครับ ก็ตรงนี้เราก็ต้องเอ่อมาดูแลดูแลตัวเองดูแลกันเองก็มาแนะนำ ว่าหัวอาหารที่เราซื้อมาใหม่มันราคามันสูงขึ้นไปอีก ก็ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าเป็นต้นทุนอยู่ดีครับที่ เราต้องแบกรับไว้นะ อ่าส่วนใครทดลองเลี้ยงไม่เยอะมากอะไรเท่าไหร่ก็คงไม่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดแบบว่า เราเลี้ยงเยอะๆแล้วเนี่ยต้นทุนมันเยอะมีเวลาว่างก็ ปลูกไว้ครับหญ้าเนเปียไปดูคลิปการปลูกได้ อันนี้ต้นใหญ่มากเลยนะครับ อยู่ท้ายบ้านปลูกทิ้งๆไว้ มันกินได้ครับตัวนี้เทียบได้โปรตีน สิบสอง สิบสาม เลยนะ มีสารอาหารมีโปรตีนเกลือแร่ครบมะม่วง มะม่วงถ้าจะให้กินจริงๆแนะนำเออถ้าเป็นไปได้ให้กินมะม่วงดิบครับ มะม่วงสุกก็ให้กินได้แต่อย่างที่บอกขี้มันเหลว ขี้มันเหลวแล้วทำความสะอาดยากแล้วก็หัวอาหารทั่วไป ที่เราให้กินก็อันนี้ก็ดูแลกันไปครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอ่า เอา เป็นสาระดีๆมาฝากกันแล้วกันครับว่า ช่วงนี้นะครับที่อาหารมันแพงขึ้น เราก็ต้องหาวิธีที่จะลดต้นทุนค่าอาหารเรา หนูมากหนูน้อยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราเลี้ยงแล้วกันอย่างผมสิบบ่อก็ เดือนหนึ่งก็กระสอบหน่อยๆไม่ได้เยอะมากแต่เออจะมีแต่ของผมจะมีแยกก็คืออ่าชุด พวกหนูเล็กครับจะกินหัวอาหารโปรตีนพวกสิบแปดขึ้นยี่สิบขึ้นส่วนพ่อแม่พันธุ์ก็จะกินแค่สิบสองพอเพราะเราไม่ต้องการให้มันตัวใหญ่อ้วนอะไรมากมายละ ตรงนี้ก็เลือกให้ถูกครับเลือกให้ถูกแล้วก็จะเข้าใจว่า ในต้นทุนของเรา พอถ้าเกิดต้นทุนเราแพงเราก็ต้องขายหนูแพง ก็บางทีอาจจะแข่งกับ คนอื่นไม่ได้อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันครับก็ถ้าชอบฝากกดไลค์แล้วกันครับฝากติดตามนาทองฟาร์มพระนครศรีอยุธยาไว้ด้วยแล้วกันครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะอัพคลิป อีกเรื่อยๆช่วงนี้ไม่ค่อยได้กลับฟาร์มเหมือนกันเพราะว่าติดสถานการณ์ ก็ตรงนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันครับเกี่ยวกับเรื่องของ อาหารที่ราคามันแพงขึ้นควรใช้อะไรทดแทนได้บ้างหรือใครจะทำเองได้เดี๋ยวคราวหน้าจะมา แนะนำสูตรดีกว่ามีเป็นสูตรสำเร็จที่เกี่ยวกับการทำหัวอาหารอย่างนี้สำหรับคนที่มีบ่อยี่สิบบ่อสามสิบบ่อ ห้าสิบบ่อสามารถเอาไปทำเพื่อลดต้นทุนได้มันก็จะตกหลักกิโลละไม่กี่บาท นี้ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันครับผม ขอบพระคุณมากครับ